เป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งเราดันถูกหลอกให้เข้าไปพัวพันกับเรื่องสุดอันตราย เรื่องราวของนักศึกษาสาวที่ถูกแฟนหนุ่มหลอกใช้จนกลายเป็นเหยื่อของการส่งยาข้ามประเทศ แต่แล้วเธอกลับต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่นำพาเธอเนี่ยไปสู่คำว่าเหนือมนุษย์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง โอเคสปอยและวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหนังเรื่อง Lucy สวยพิฆาตซึ่งเป็นหนังเก่าที่ออกฉายในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราเนี่ยก็มาฟังสปอยกันเลย โอเคเริ่มเรื่องมานะคะหนังเนี่ยจะฉายให้เห็นคนสองคนกำลังยืนคุยกันอยู่ซึ่งผู้หญิงเธอเนี่ยก็มีชื่อว่า Lucy และเธอก็คือนางเอกของเรื่องส่วนผู้ชายนะคะเขาก็มีชื่อว่าริชาร์ดซึ่งเขาเนี่ยก็คือแฟนหนุ่มของ Lucy นั่นเองในตอนนี้นะคะริชาร์ดเนี่ยกำลังขอร้องให้ Lucy เนี่ยช่วยเอากระเป๋าเข้าไปส่งให้คุณจางแทนเขาทีแต่ด้วยความที่ Lucy เนี่ยปาร์ตี้หนักบวกกับพรุ่งนี้นะคะเธอมีสอบเธอก็เลยปฏิเสธที่จะช่วยแต่ไม่ว่า Lucy เนี่ยจะปฏิเสธยังไงริชาร์ดเนี่ยก็พยายามหาข้ออ้างมาบอกให้เธอเนี่ยเอากระเป๋าไปส่งให้ได้อยู่ดีพอ Lucy นะคะเห็นเขาตื้อไม่เลิกเธอเลยถามว่าด้านในกระเป๋าเนี่ยมันมีอะไรก็คือว่าริชาร์ดเนี่ยเขาทำงานเป็นเด็กส่งของนะคะให้กับแก๊งมาเฟียในไต้หวันซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่สนว่าของที่ส่งมันจะเป็นอะไรขอแค่ได้เงินก็พอแต่ด้วยความที่เขาเคยกวนใจเจ้าพ่อไว้ค่ะเลยไม่กล้าไปส่งของเองวันนี้เลยทำให้เขาพยายามขอร้องให้ Lucy ไปส่งของแทนเขาแล้วเขาเนี่ยจะแบ่งเงินให้เธอครึ่งหนึ่งซึ่งนี่มันก็ทำให้ Lucy รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะเธอก็เลยปฏิเสธแล้วกำลังจะเดินหนีแต่จู่ๆริชาร์ดเนี่ยก็ใส่กุญแจมือเพื่อล็อกเธอไว้กับกระเป๋า Lucy ตกใจแล้วบอกให้ริชาร์ดเนี่ยถอดกุญแจมือออกแต่เขานะคะก็ทำท่าทางกวนประสาทและบอกว่าคุณจางเท่านั้นที่ถอดได้เอาง่ายๆว่าถ้าไม่ไปส่งของ Lucy นะคะก็จะถอดกุญแจมือไม่ได้นั่นเองพอ Lucy รู้แบบนั้นเนี่ยก็ด่าริชาร์ดไปชุดใหญ่แล้วเธอเนี่ยก็จำใจเดินเข้าไปในโรงแรม Lucy เดินตรงมาที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วบอกพนักงานต้อนรับว่ามาหาคุณจางพอพนักงานได้ยินเนี่ยก็เลิ่กลั่กแล้วก็รีบติดต่อให้ทันทีระหว่างที่ยืนรอนะคะ Lucy เนี่ยก็ระแวงและพยายามมองหาริชาร์ดตลอดจากนั้นค่ะพนักงานก็บอกว่าคุณจางเนี่ยอยากรู้ชื่อของเธอพอเธอได้ยินแบบนั้นนะคะ Lucy เนี่ยก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ตอบแต่พนักงานค่ะก็ยังยืนยันว่าคุณจางอยากรู้ชื่อเธออยู่ดีสุดท้ายค่ะเธอก็ต้องบอกชื่อไปพอพนักงานแจ้งชื่อเธอเสร็จสรรพนะคะเขาก็วางสายและบอกกับเธอว่าคุณจางกำลังลงมาไม่นานนะคะก็มีผู้ชายชุดดำร่างใหญ่หลายคนตรงมาหาเธอพร้อมกับริชาร์ดที่ถูกยิงจากนั้นค่ะพวกมันเนี่ยก็เข้ามาล็อกตัว Lucy และพาเธอเข้าไปในลิฟต์ตอนนี้นะคะ Lucy เนี่ยรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับเหยื่อที่กำลังเดินเข้าหาความตาย เมื่อออกจากลิฟต์มานะคะ Lucy เนี่ยก็ถูกพาตัวมาที่ห้องห้องนึง พวกมันจับเธอนั่งลงและมีชายคนนึงค่ะ เดินออกมาจากห้องที่มีศพ ซึ่งเขานะคะก็คือคุณจางเจ้าพ่อมาเฟียเกาหลีที่มาทำธุรกิจที่ไต้หวัน จากนั้นลุงแกเนี่ยก็สั่งให้จับ Lucy ไปนั่งอีกฝั่งและโทรหาล่าม พอมีล่ามนะคะ Lucy เนี่ยก็พยายามค่ะอธิบายว่าเธอแค่มาส่งของตามที่ริชาร์ดบอก และเธอเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลย ลุงจางที่ไม่ไว้ใจริชาร์ดนะคะ เขาเนี่ยก็เขียนรหัสให้แล้วก็ลุกไปหลบด้านหลังห้องพร้อมกับลูกน้องที่เอาโล่มากัน จากนั้นเนี่ยก็บังคับให้ Lucy เปิดกระเป๋า Lucy กลัวมากแต่ไม่มีทางเลือก เธอเนี่ยได้ภาวนาต่อพระเจ้าแล้วได้เปิดกระเป๋าออกมา ปรากฏว่าด้านในเนี่ยมีถุงยาทั้งหมดสี่ถุง พอลุงจางรู้เนี่ยก็หัวเราะแล้วก็เดินเข้ามาเจาะถุงพร้อมกับสั่งให้พาใครคนหนึ่งมา ไม่นานนะคะ ลูกน้องเนี่ยก็ลากชายคนหนึ่งมานั่งและบังคับให้เขาลองมัน พอเขานะคะสูดเข้าไปตัวเนี่ยก็เกร็งยังกับโดนผีเข้า แล้วกลับมานั่งหัวเราะอย่างบาคลั่ง พร้อมกับ Lucy นะคะที่จ้องมองเขาอย่างสิ้นหวัง จู่ๆเนี่ยลุงจางที่ยืนอยู่เนี่ยก็จัดการเป่าชายคนนั้นทิ้งต่อหน้าต่อตา Lucy เล่นเอาเธอเนี่ยเกือบช็อกจากนั้นนะคะลุงจางเนี่ยก็หันมาบอกว่าจะเสนองานให้ Lucy ทำ พอได้ยินแบบนั้น Lucy เนี่ยก็ร้องไห้แล้วบอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการงานนี้ พูดจบผู้ช่วยเนี่ยก็ต่อย Lucy สลบไปภาพตัดมาที่ชายคนหนึ่งนะคะกำลังบรรยายอยู่ในห้องเรียน เขาเนี่ยก็คือศาสตราจารย์นอร์แมน และเขาเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญด้านศักยภาพของสมอง ตอนนี้ค่ะเขากำลังบรรยายเกี่ยวกับการใช้สมองของมนุษย์ให้กับนักศึกษากลุ่มหนึ่งฟัง ก็คือว่าจากการศึกษานะคะ ดอกเตอร์นอร์แมนเขาพบว่าในปัจจุบันมนุษย์เนี่ยสามารถใช้งานสมองได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลายคนนะคะคงคิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจน้อยเกินไปแต่ถ้าลองมองดูสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม ประติมากรรม หรืออุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามนุษย์เรานะคะ สามารถใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเรื่องซับซ้อนออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งมันก็น่าคิดนะคะว่าถ้าสมองของเราเนี่ยสามารถทำงานที่ซับซ้อนเพิ่มขึ้นได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นจากสมมุติฐานของดอกเตอร์นอร์แมนนะคะ ก็คือถ้าเราเนี่ยใช้สมองได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มนุษย์เนี่ยอาจควบคุมร่างกายได้ตามต้องการ ถ้าใช้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจเริ่มควบคุมพฤติกรรมผู้อื่น หรือพัฒนาจิตจนสามารถควบคุมวัตถุต่างๆได้ และถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจหมายถึงการกลายเป็นสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ Lucy สะดุ้งตื่นพร้อมกับอาการเจ็บท้องเธอเนี่ยพยายามลุกนั่งและได้สังเกตเห็นอุปกรณ์ผ่าตัดข้างเตียง เลยลองเปิดผ้าออกเนี่ยก็พบว่าท้องของเธอถูกผ่า ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ช่วยเข้ามาเร่งให้ใส่เสื้อผ้า พอแต่งตัวเสร็จนะคะ เธอเนี่ยก็ถูกพามาที่ห้องโถงที่ลุงจางอยู่ พอ Lucy เห็นลุงเนี่ยก็ถามว่าเขาทำอะไรกับเธอ จู่ๆชายคนนึงเนี่ยก็เข้ามาซึ่งเรานะคะขอเรียกคนคนนี้ว่าเซลแมนแทนละกันนะคะเซลแมนเนี่ยได้อธิบายว่าพวกเขาผ่าเปิดหน้าท้องเธอนิดหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่กี่อาทิตย์ก็หายก็คือว่าตอนนี้นะคะแก๊งของลุงจางเนี่ยได้ผลิตยาตัวใหม่ขึ้นมาชื่อว่า ซี ที เอส โฟร์ นะคะและต้องการขนไปขายที่ยุโรปซึ่งพวกเขาเนี่ยเลือกขนเข้าไปด้วยวิธีการยัดในร่างกายเพื่อไม่ให้เครื่องเนี่ยตรวจเจอไม่นานนะคะลูกน้องเนี่ยก็พาชายยุโรปสามคนเข้ามาและเริ่มแจกพาสปอร์ตให้พร้อมกับเซลแมนที่อธิบายว่าพาสปอร์ตนี้จะพาพวกเขากลับบ้านในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอถึงที่หมายเนี่ยจะมีคนมารับตัวและเก็บสินค้าคืนจากนั้นทุกคนเนี่ยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ถ้าใครคิดหนีหรือว่ามอบตัวให้ตำรวจนะคะพวกมันเนี่ยจะทำร้ายคนในครอบครัวของพวกเขาทุกคนพูดจบพวกมันนะคะก็คลุมหัวทั้งสี่คนออกจากห้องไปไม่นาน Lucy เนี่ยก็ถูกดึงผ้าคลุมออกและเผยให้เห็นชายสองคนกำลังล่ามโซ่เธออยู่พอพวกมันเห็นหน้า Lucy นะคะพี่หนวดเนี่ยก็เริ่มลวนลามเธอแต่ Lucy ขัดขืนทำให้พี่หนวดเนี่ยไม่พอใจตบเธอจนล้มและเตะเข้าที่ท้องหลายทีเพื่อสั่งสอนโชคดีที่อีกคนเนี่ยลากตัวพี่หนวดออกไปได้ทันหลังจากพวกนั้นออกไป Lucy เนี่ยก็ก้มดูท้องแล้วพบว่าแผลเธอเนี่ยฉีกและถุงยาในท้องก็แตกตอนนี้นะคะยา ซี ที เอส โฟร์ เนี่ยกำลังรั่วและเริ่มระเบิดตัวพุ่งเข้าไปในเซลล์ของเธออย่างต่อเนื่องไม่นาน Lucy เนี่ยก็เริ่มชักพร้อมกับร่างกายที่เคลื่อนไหวแบบไร้แรงโน้มถ่วง Lucy ชักขึ้นไปตามผนังเพดานและเหมือนถูกผลักลอยไปในอากาศสุดท้ายเธอเนี่ยก็คลั่งวิ่งชนกำแพงสลบไปสักพัก Lucy เนี่ยก็ตื่นขึ้นแล้วเดินไปนั่งด้วยท่าทีที่สงบแต่แล้วผู้ชายคนนึงเนี่ยก็เข้ามาในห้องเพื่อที่จะข่มขืนเธอพอ Lucy เห็นเขาเธอกลับไม่กลัวแล้วก็เริ่มยั่วยวนเขาพอเขาเห็นท่าทีของเธอเนี่ยก็วางของแล้วก็เดินตรงมาหาเธอแต่ในจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังจะจับขา Lucy นะคะก็ใช้ขาหนีบเนี่ยหักแขนแล้วก็ดึงเข็มขัดออกมาจนตัวของเขาเนี่ยหมุนกระแทกพื้นสลบไปจากนั้นค่ะ Lucy เนี่ยก็ลากโต๊ะเข้ามาเพื่อเอาปืนกับกุญแจเมื่อออกมาได้ Lucy เนี่ยก็ตรงไปจัดการพวกที่เฝ้าอยู่ทั้งหมดแล้วเธอเนี่ยก็เริ่มกินกินกินแล้วก็ใช้นิ้วนะคะหยิบลูกกระสุนที่ไหลออกมาแบบหน้าตาเฉยจากนั้นค่ะก็เก็บอาวุธแล้วก็ตรงไปที่แท็กซี่พอมาถึงนะคะเธอเนี่ยก็ถามว่าพูดภาษาของเธอได้ไหมแต่แท็กซี่คนหนึ่งเนี่ยก็ตอบกวนบอมไม่ Lucy ก็เลยยิงทิ้งและหันไปหาอีกคนบอกเลยว่าจังหวะนี้เป็นใครก็พูดคล่องเลยล่ะค่ะ Lucy ขึ้นรถและสั่งให้คนขับเนี่ยพาไปที่โรงพยาบาลระหว่างทางเธอเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวได้อย่างชัดเจนเอาง่ายๆว่าตอนนี้ยาเนี่ยเข้าไปปลดล็อกสมอง Lucy มันเลยทำให้เธอเนี่ยเรียนรู้เร็วขึ้นและเริ่มควบคุมร่างกายตัวเองได้ Lucy มาถึงโรงพยาบาลและถือปืนเดินเข้าไปในห้องที่กำลังผ่าตัดพร้อมกับวินิจฉัยโรคคนไข้พอรู้ว่าเชื้อที่คนไข้เป็นเนี่ยมันรักษาไม่ได้เธอเนี่ยก็ได้จัดการยิงเขาทิ้งแล้วขึ้นไปนอนแทนจากนั้นเนี่ยก็บังคับให้หมอผ่าเอายาออกให้เธอหมอไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจผ่าตัดให้แต่ตอนที่หมอกำลังเช็คร่างกาย Lucy เนี่ยก็ยืมโทรศัพท์หมอโทรหาแม่พร้อมกับที่หมอเนี่ยเริ่มลงมือผ่าตัดให้เธอแบบสดๆพอ Lucy ได้ยินเสียงแม่นะคะเธอเนี่ยก็ร้องไห้และเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังก็คือว่าตอนนี้เนี่ย Lucy รู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัวและจำความทรงจำต่างๆในอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดตอนใส่เหล็กดัดฟันตอนดื่มนมแม่หรือแม้กระทั่งตอนอยู่ในครรภ์แต่สิ่งที่เธออยากจะบอกกับแม่จริงๆเนี่ยก็คือเธออยากขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่เคยทำให้และเธอเนี่ยก็รักแม่พอคุยเสร็จนะคะหมอเนี่ยก็เอาถุงยาออกมาได้พอดีและทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ยาเหลือเพียงแค่ครึ่งถุงเท่านั้นจากนั้นค่ะ Lucy เนี่ยก็ได้ถามว่าร่างกายของเธอเนี่ยจะขับสารที่เหลือออกได้เมื่อไหร่ซึ่งหมอเนี่ยก็ถามกลับว่ามันคือยาอะไร Lucy ก็เลยบอกว่ามันคือ ซี ที เอช โฟร์ พอหมอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็น่าถอดสีกันเลยทีเดียวเพราะว่า ซี ที เอช โฟร์ นะคะมันเป็นสารที่ร่างกายของแม่เนี่ยผลิตออกมาเพื่อเป็นสารอาหารให้ทารกเอาไปสร้างกระดูกซึ่งพลังของมันเนี่ยก็เทียบเท่ากับปรมาณูขนาดย่อมแต่ว่าร่างกายนะคะจะผลิตมันออกมาน้อยมากๆจนไม่เป็นอันตรายและหมอเนี่ยก็แปลกใจมากที่ Lucy รับเข้าไปถึงห้าร้อยกรัมแล้วยังมีชีวิตอยู่หลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะเธอเนี่ยก็เดินออกมาหน้าโรงพยาบาลและเริ่มมองโลกเปลี่ยนไปพอเธอจ้องมองไปที่ต้นไม้เธอเนี่ยก็สามารถเห็นท่อต่างๆที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ได้ราวกับว่าเธอเนี่ยมีตาเอ็กซเรย์จากนั้นเนี่ย Lucy ก็นั่งแท็กซี่ไปโรงแรมที่ลุงจางอยู่เธอตรงไปที่ห้องและจัดการเก็บกาดทุกคนที่อยู่ด้านในโดยที่ยังไม่ได้เปิดประตูพอเข้ามาในห้องนะคะเธอเนี่ยก็ตรงไปหาลุงจางแล้วใช้มีดจิ้มมือสองข้างจนลุงแกเนี่ยสะดุ้งสุดตัวและเหตุผลที่ Lucy มาหาลุงนะคะก็เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการยาทั้งหมดไปใช้ทางการแพทย์เลยมาเอาข้อมูลการส่งยากับลุงนั่นเองซึ่ง Lucy เนี่ยรู้อยู่แล้วค่ะว่าลุงจางเนี่ยจะไม่ยอมบอกอะไรเธอเธอก็เลยใช้นิ้วจับที่หัวและเริ่มเชื่อมประสาทกับสมองของลุงเพื่อค้นหาความทรงจำที่เก็บไว้จนทำให้เธอเนี่ยรู้ว่าอีกสามคนนะคะถูกส่งไปที่เบอร์ลินโรมแล้วก็ปารีสพอรู้แบบนั้นเธอเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็เดินจากไปซึ่งนี่มันก็เป็นการหยามหน้าลุงจางแบบ สุดๆ ในตอนเช้านะคะลูซี่เนี่ยกลับมาที่ห้องและได้เจอเพื่อนของเธอ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ดีใจมากที่ได้พบเธอก็เลยวิ่งเข้าไปสวมกอดเธอ แต่พอลูซี่สัมผัสตัวนะคะ มันก็ทำให้เธอเนี่ยเห็นทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของเพื่อน พอเข้ามาในห้องได้เธอเนี่ยก็ขอยืมแล็ปท็อปเพื่อค้นหาข้อมูลบางอย่างภาพตัดมาที่ดรนอร์แมนนะคะกำลังนั่งทานอาหารอยู่ จู่ๆเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ดังขึ้น พอเขารับสายก็ปรากฏว่าลูซี่โทรมาหาเขาและบอกว่าเธอเนี่ยอ่านข้อมูลวิจัยกว่า หกพัน หน้าของเขาหมดแล้ว ทีแรกดรนอร์แมนเนี่ยไม่เชื่อและคิดว่าโดนเพื่อนร่วมงานแกล้ง แต่ลูซี่กลับเปิดโทรทัศน์ในห้องของเขาขึ้นมาเองทำให้ดรนอร์แมนเนี่ยอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก จากนั้นค่ะลูซี่เนี่ยก็บอกว่าแนวคิดของเขามันถูกต้องและเริ่มเล่าถึงสิ่งต่างๆที่เธอรับรู้ก็คือ ซี ที เอช โฟร์ นะคะที่เข้าไปในร่างกายของเธอเนี่ยมันกำลังกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายของเธอสร้างใหม่อย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เธอเนี่ยสามารถใช้งานสมองได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้นะคะเธอเนี่ยเริ่มควบคุมร่างกายคนอื่นและเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆได้ แต่ด้วยความเร็วการสร้างใหม่ของเซลล์เนี่ยมันอาจทำให้เธอตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งลูซี่เนี่ยก็เล่าต่อว่าเธอเข้าใจทุกสิ่งที่มนุษย์ได้เรียนรู้และสามารถเข้าใจเหนือกว่าที่มนุษย์จะรู้ได้ มันเลยทำให้เธอเนี่ยตั้งคำถามว่าจะทำยังไงกับสิ่งที่ได้มา จากนั้นค่ะดรนอร์แมนเนี่ยก็พูดถึงทฤษฎีที่ว่าแท้จริงแล้วธรรมชาติเนี่ยมีจุดประสงค์เพียงหนึ่งเดียวคือการถ่ายทอดสิ่งที่เรียนรู้เพื่อก้าวข้ามผ่านเวลา ด้วยเหตุนี้ค่ะเขาก็เลยแนะนำให้ลูซี่เนี่ยถ่ายทอดความรู้นี้กับใครสักคนพอลูซี่ได้ฟังเนี่ยก็นึกบางอย่างออกและบอกว่าจะไปพบเขาในอีก สิบสอง ชั่วโมง พูดจบนะคะเธอเนี่ยก็ตัดสัญญาณทิ้งให้ดรนอร์แมนเนี่ยนั่งอึ้งอยู่คนเดียว จากนั้นค่ะลูซี่ก็เริ่มเก็บของก่อนไปเนี่ยเธอก็เขียนใบสั่งยาให้เพื่อนแล้วบอกว่าให้เธอเนี่ยดูแลสุขภาพขณะเดียวกันสื่อทั่วไต้หวันเนี่ยก็ได้รายงานเรื่องที่ว่ามีผู้ร้ายยิงคนในโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังตามตัวเธอ ลูซี่ที่เห็นข่าวนะคะเธอเนี่ยก็เปลี่ยนจากผมสีบลอนด์เป็นผมสีดำพร้อมกับโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งเบาะแสการขนยาซึ่งตำรวจที่รับเรื่องนะคะเขาก็มีชื่อว่าปีแอร์พอปีแอร์เนี่ยได้คุยกับลูซี่ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่เธอพูดสักเท่าไหร่และทำเป็นเล่นลูซี่เนี่ยรู้แบบนั้นเธอเลยเรียกชื่อเขาและบอกให้เขาเนี่ยลงจากโต๊ะแล้วเอาปากกาสีแดงที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยไปจดข้อมูลซะเล่นเอาปีแอร์เนี่ยถึงกับหลอนและคิดว่ามีกล้องติดอยู่แต่ลูซี่นะคะก็รู้ทันแล้วบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะมาติดกล้องซึ่งตอนนี้นะคะลูซี่เนี่ยก็สามารถเข้าถึงสมองได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีแอร์ได้ฟังแบบนั้นค่ะเขาเนี่ยก็รีบไปนั่งและจดข้อมูลทุกอย่างที่เธอพูดในทันทีจากนั้นลูซี่เนี่ยก็เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับชายสามคนที่กำลังบินเข้ายุโรปและมียาอยู่ในตัวคนละหนึ่งกิโลเธอบอกให้เขาเนี่ยจับสามคนนั้นและยึดของกลางมาพูดจบเธอเนี่ยก็ส่งรูปทั้งสามคนให้ปีแอร์โดยไม่ต้องใช้แล็ปท็อปและวางสายไปเล่นเอาปีแอร์เนี่ยถึงกับงงกันเลยทีเดียวจากนั้นค่ะปีแอร์เนี่ยก็แจ้งตำรวจในแต่ละประเทศเพื่อจับกลุ่มที่แรกเนี่ยก็คือเบอร์ลินต่อมานะคะก็คือปารีสและสุดท้ายก็คือโรมระหว่างที่จับกลุ่มลูกน้องของลุงจางเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดภาพตัดมาบนเครื่องบินตอนนี้เนี่ยลูซี่กำลังใช้แล็ปท็อปสองเครื่องพร้อมกันด้วยความเร็วเหนือมนุษย์สักพักแอร์นะคะก็เข้ามาบอกให้เธอเนี่ยรัดเข็มขัดและเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าเครื่องเนี่ยกำลังจะลงจอดแต่ลูซี่เนี่ยก็ไม่สนและเตือนให้เธอเนี่ยเช็ดจมูกพร้อมกับขอแชมเปญซึ่งสิ่งที่เธอเตือนไปนะคะมันก็เกิดขึ้นจริงทำให้แอร์เนี่ยต้องไปบอกเพื่อนร่วมงานให้เอาแชมเปญไปให้ลูซี่แทนเมื่อได้ข้อมูลครบนะคะลูซี่เนี่ยก็ปิดแล็ปท็อปและรับแชมเปญมาดื่มฉลองแด่ความรู้ที่ได้มาพร้อมกับที่เธอเนี่ยสามารถเข้าถึงสมองได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากดื่มแชมเปญนะคะลูซี่เนี่ยก็พบว่าฟันของเธอเนี่ยหลุดออกและผิวหนังเนี่ยก็เริ่มสลายลูซี่ตกใจแล้ววิ่งไปหลบในห้องน้ำระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยเธอก็ใช้พลังผลักแอร์กระเด็นแล้วขังตัวเองไว้ในห้องน้ำพอลูซี่ส่องกระจกเนี่ยก็พบว่าหน้าของเธอเนี่ยมันกำลังบิดเบี้ยวเธอรีบหยิบยาที่เหลือขึ้นมากินซึ่งมันก็ทำให้หน้าของเธอเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแต่สุดท้ายร่างกายของเธอนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและแตกออกก็คือว่าตามทฤษฎีการมีชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ดอกเตอร์นอร์แมนเคยพูดไว้นะคะสิ่งที่ลูซี่เจอเนี่ยอาจหมายถึงสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ของพวกเซลล์พวกมันก็เลยเลือกที่จะเป็นอมตะหรืออยู่ด้วยตนเองเอาง่ายๆว่าพวกเซลล์เนี่ยมันอาจจะต้องการแยกกันอยู่เพื่อรักษาสมดุลไว้นั่นเองลูซี่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับนัยน์ตาที่เปลี่ยนไปมาราวกับว่าเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามใจเธอลุกขึ้นนั่งและพบว่าตัวเองเนี่ยถูกจับไม่นานพยาบาลเนี่ยก็เข้ามาและรู้ว่าเธอเนี่ยตื่นแล้วและรีบไปบอกหมอที่คุยกับปีแอร์และตำรวจอีกหลายคนอยู่เมื่อทุกคนรู้แบบนั้นนะคะก็รีบมาหาเธอแต่พอมาถึงเนี่ยกลับพบว่าลูซี่ที่ถูกจับเนี่ยกำลังเดินออกจากห้องปีแอร์เห็นแบบนั้นเนี่ยก็สั่งให้เธอหยุดและยกมือขึ้นแต่ลูซี่ไม่สนใจและบอกว่าอยากคุยกับเขาแค่สองคนพูดจบลูซี่เนี่ยก็ยกมือขึ้นทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยหลับกลางอากาศจนเหลือแค่ปีแอร์เพียงคนเดียวแล้วเธอนะคะก็ใช้พลังแยกกระสุนออกจากปืนและถามกับปีแอร์ว่ายาอยู่ไหน ปีแอร์ที่กำลังอึ้งอยู่เนี่ยก็บอกว่ายามันอยู่ที่ปารีสและปลอดภัยดีแต่ Lucy เนี่ยไม่เชื่อเลยจะออกไปเอายาด้วยตัวเองในตอนนี้นะคะตำรวจเนี่ยกำลังพาชายสามคนมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลซึ่งหนังเนี่ยก็จะฉายให้เห็นชายคนหนึ่งขับรถมาซุ่มดูพร้อมกับคุยโทรศัพท์ไปด้วยจากนี้นะคะเราก็ขอเรียกพี่แกว่าพี่ตีแทนละกันนะคะขณะเดียวกันนะคะ Lucy ที่กำลังนั่งรถอยู่เนี่ยก็รู้สึกบางอย่างและพยายามมองคลื่นสัญญาณที่อยู่รอบตัวจากนั้นเธอเนี่ยก็แหวกเส้นความถี่แต่ละเส้นและเห็นคลื่นหนึ่งกำลังคุยกันเป็นภาษาเกาหลี Lucy เนี่ยใช้วิทยุตำรวจเปิดความถี่นั้นทำให้รู้ว่าตอนนี้ลุงจางเนี่ยกำลังสั่งพี่ตีไปเอาของคืนพอ Lucy รู้แบบนั้นเนี่ยก็ขอขับรถเองแต่ปีแอร์เนี่ยก็ไม่ยอมเพราะนี่มันคือรถตำรวจ Lucy ก็เลยได้ใช้พลังนะคะผลักปีแอร์ไปอีกทางแล้วเข้ามานั่งขับแทนเล่นเอาพี่ปีแอร์นะคะต้องบอกให้เจ๊แกเนี่ยใจเย็นๆจากนั้นค่ะ Lucy เนี่ยก็ซิ่งรถไปโรงพยาบาลในทันทีตัดกลับมาที่ห้องผ่าตัดนะคะพอส่งทั้งสามเสร็จตำรวจนายหนึ่งเนี่ยก็เดินออกมาทำให้เราเห็นว่าพี่ตีนี่แอบตามมาด้วยแล้วได้เปิดประตูให้ลูกน้องเนี่ยเข้าไปจัดการตำรวจและหมอที่อยู่ด้านในทิ้งขณะเดียวกัน Lucy เนี่ยก็กำลังซิ่งรถตัดไปมาจนทำให้รถเนี่ยชนกันเป็นแถบๆกลับมาที่ห้องผ่าตัดนะคะตอนนี้พวกพี่ตีเนี่ยกำลังผ่าตัดเอายาคืนแต่จู่ๆหนุ่มเยอรมันเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเขารู้สึกไม่สบายพอพี่ตีได้ยินนะคะก็ได้ยิงหนุ่มเยอรมันทิ้งเล่นเอาพี่เสื้อแดงนะคะที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรต่อแต่แล้วตำรวจนะคะที่ออกไปเนี่ยก็กลับเข้ามาทำให้มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นพี่เสื้อแดงเลยใช้จังหวะนี้ค่ะวิ่งหนีออกมาแต่สุดท้ายนะคะพี่แกเนี่ยก็ถูกยิงพร้อมกับ Lucy ที่มาถึงพอดีด้านพี่ตีที่ได้ยาครบทั้งสองถุงเนี่ยก็กำลังจะออกมาเอายาถุงที่สามแต่พอออกมานะคะก็ดันเจอ Lucy ที่ยืนอยู่เขาเลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยจัดการเธอส่วนเขาจะเอายาไปให้ลุงจางซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ Lucy เนี่ยเข้าถึงสมองได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้เธอเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ว่างทำเป็นกำแพงกั้นพี่ตีไว้ได้และเธอเนี่ยก็ใช้พลังปลดอาวุธแล้วเริ่มเดินตรงไปเอากระเป๋าซึ่งในระหว่างที่เดินไปเนี่ย Lucy ก็ใช้พลังจัดการพวกที่เข้ามาขวางทีละคนจนหมดพร้อมกับล็อกร่างกายพี่ตีไว้ทำให้เธอเนี่ยเดินมาหยิบกระเป๋าได้แบบชิวๆพอได้กระเป๋ามานะคะ Lucy เนี่ยก็กลับมาล้วงเอายาถุงสุดท้ายแล้วเดินออกไปขึ้นรถพอปีแอร์ตามมาขึ้นรถนะคะเธอเนี่ยก็สั่ง จี พี เอส นำทางเขาไปหาด็อกเตอร์นอร์แมนซึ่งตอนที่ขับรถออกมาเนี่ยพวกลุงจางที่ซุ่มรออยู่ก็เห็นเธอเข้าลุงจางรู้สึกโกรธมากและสั่งให้ลูกน้องเนี่ยตาม Lucy ไป ในตอนนี้นะคะดรนอร์แมนเนี่ยก็ได้ระดมทีมอาจารย์แต่ละสาขามาช่วยวิจัย Lucy ซึ่งพอ Lucy มาถึงดรนอร์แมนเนี่ยก็ได้แนะนำตัวเธอกับอาจารย์ท่านอื่นๆในระหว่างที่แนะนำตัวนะคะ Lucy เนี่ยก็ได้ประเมินและรู้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นใคร ซึ่งก็มีอาจารย์คนนึงเนี่ยขอให้เธอพิสูจน์ เธอเลยจับตัวและเล่ารายละเอียดตอนที่ลูกสาวของเขาเนี่ยถูกรถชนได้อย่างแม่นยำเล่นเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอึ้งไปตามๆกัน ขณะเดียวกันลุงจังและพี่ตีเนี่ยก็มาถึงมหาวิทยาลัย ซึ่ง Lucy เนี่ยก็รับรู้ได้เลยบอกให้ปีแอร์ช่วยยันเอาไว้ให้ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องใช้สมาธิ จากนั้นค่ะปีแอร์เนี่ยก็เรียกกำลังเสริมมาที่มหาวิทยาลัย ส่วนลุงเนี่ยก็สั่งลูกน้องเตรียมอาวุธพร้อมบุก ในตอนนี้อาจารย์เนี่ยก็ได้ถาม Lucy ว่าเธอสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ยังไง ก็คือว่านะคะ Lucy เนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูลทั้งหมดได้ผ่านกระแสประสาท ซึ่งเซลล์ในร่างกายของเธอเนี่ยก็มีการสื่อสารกันด้วยความเร็ว หนึ่งพัน บิตต่อวินาที จนทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยกลายเป็นเครือข่ายขนาดยักษ์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว จนสามารถดัดแปลงสสารที่มีอยู่ให้เป็นอะไรก็ได้ จากนั้นค่ะเธอเนี่ยก็เริ่มพูดถึงความจริงที่ว่าหน่วยวัดการมีตัวตนของมนุษย์นั้นมันไม่ใช่หน่วยวัดที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งบวกหนึ่งที่มนุษย์เชื่อกันว่ามันเท่ากับสอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันกลับไม่มีจำนวนหรือว่าหน่วยใดๆเลย ซึ่งหน่วยวัดเหล่านี้นะคะที่ทุกคนรู้เนี่ยมันถูกสมมุติขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นเอง แล้วจากนั้นนะคะ Lucy เนี่ยก็ใช้ภาพรถที่วิ่งด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่สามารถวัดได้ แล้วรถเนี่ยก็หายไป ซึ่งมันก็หมายความว่าทุกสิ่งนะคะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหลักคณิตศาสตร์ แต่มันอยู่ภายใต้กฎของเวลา ถ้าไม่มีเวลาทุกอย่างเนี่ยก็ไร้ตัวตน พูดจบนะคะ ลุงจางเนี่ยก็เปิดฉากยิงกาดด้านหน้าทำให้ปีแอร์เนี่ยเข้ามาบอกว่าตำรวจอาจจะต้านไม่ได้นานทำให้ Lucy เนี่ยตัดสินใจฉีด ซี ที เอส โฟร์ ที่เหลือเข้าร่างกายเพื่อปลดล็อกสมองให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเริ่มนะคะดรนอร์แมนเนี่ยก็เข้ามาคุยกับ Lucy ว่าเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะว่า Lucy เนี่ยอาจตายได้ อีกอย่างคือถ้ามนุษย์รับรู้ถึงข้อมูลเหล่านี้มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาและความโกลาหล พอ Lucy ได้ยินเนี่ยก็บอกกับดรนอร์แมนว่าความรู้ไม่ได้สร้างปัญหาความเขลาต่างหากที่สร้างมัน พอเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยอมปล่อยให้เธอเนี่ยทำมันต่อไป จากนั้นนะคะ Lucy ก็เริ่มดูด ซี ที เอส โฟร์ เข้าร่างกายอย่างรวดเร็ว แล้วเธอเนี่ยก็ปลดปล่อยพลังออกมาเป็นลำแสงขนาดใหญ่ พร้อมกับการยิงปะทะกันระหว่างมาเฟียกับตำรวจเนี่ยก็เริ่มขึ้น จากนั้นค่ะ Lucy เนี่ยก็ผลักเสาน้ำเกลือและสายทั้งหมดออกจากตัว พร้อมกับปลดล็อกสมองได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Lucy เริ่มเปลี่ยนสสารในร่างกายเป็นเส้นสีดำมหาศาลเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในห้องทดลอง เมื่อเชื่อมต่อสมบูรณ์เธอเนี่ยก็สามารถปลดล็อกสมองได้ถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นค่ะ Lucy เนี่ยก็ผลักทั้งห้องกลายเป็นห้องสีขาวโพลนทำให้อาจารย์ทั้งหมดเนี่ยตกใจและทึ่งกับสิ่งที่เห็น เมื่อทุกอย่างพร้อมเธอเนี่ยก็สร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูล สลับมาที่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยตำรวจพยายามยิงสกัดลุงสุดความสามารถ บอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยยุ่งเหยิงสุดๆ แต่จู่ๆนะคะ พี่ตีกับลูกน้องเนี่ยก็วิ่งออกมาเอาบาซูก้าแล้วยิงอัดเข้าไปในห้องทำให้เกิดคลื่นกระแทกส่ง Lucy หลุดเข้าไปในเส้นเวลา เมื่อเข้ามาได้นะคะ เธอเนี่ยก็ใช้พลังหยุดการไหลของเวลา แล้วเริ่มเลื่อนเวลาย้อนกลับเพื่อดูวิวัฒนาการของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละยุคสมัย จุดเริ่มต้นของมนุษย์ และจุดกำเนิดของโลก ในตอนนี้นะคะ ลุงจางเนี่ยเข้ามาในห้องได้สำเร็จ และกำลังเดินตรงมาหา Lucy พร้อมกับที่เธอเนี่ยสามารถเข้าถึงสมองได้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และร่างกายของเธอเนี่ยก็กำลังโหลดข้อมูลใกล้จะเต็มทุกส่วนในร่างกายของ Lucy เริ่มบีบรัดเซลล์ทุกเซลล์สร้างใหม่อย่างต่อเนื่อง และจากนั้นค่ะทุกอย่างเนี่ยก็ถูกโหลดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลุงจางที่เหนี่ยวไกอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะพบว่า Lucy ได้หายไป ลุงจางงงมากว่าเธอเนี่ยหายไปไหน เลยจ่อปืนใส่พวกอาจารย์ที่ยืนอยู่เพื่อถามว่า Lucy หายไปไหน แต่แล้วค่ะปีแอร์เนี่ยก็โผล่มาและจัดการลุงได้สำเร็จ พร้อมกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ได้ยื่นแฟลชไดรฟ์ให้กับด็อกเตอร์นอร์แมนและได้หยุดทำงานลงไป จากนั้นปีแอร์เนี่ยก็ได้ถามว่าเธออยู่ที่ไหน พูดจบนะคะปีแอร์เนี่ยก็ได้รับข้อความว่าฉันอยู่ทุกที่ และหนังก็ได้ตัดจบไป ก็จบไปแล้วนะคะกับ Lucy สวยพิฆาตในช่วงท้ายคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้คะแนนในมุมมองของเรานั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะหนังเนี่ยจะพูดถึงแนวคิดที่ว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยสามารถใช้สมองได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดอะไรขึ้น จากที่เราดูนะคะเรามองว่าการเชื่อมโยงบางเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เหนือจินตนาการสุดๆไปเลยล่ะค่ะก็บอกเลยว่าใช้เวลาดูตอนที่มีการอธิบายแนวคิดบางจุดเนี่ยค่อนข้างนานกว่าจะเข้าใจนะคะ ส่วนการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการเล่าผ่านตัวละครตัวละครเดียว มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยผูกพันกับตัวละครอื่นๆ และทำให้งงอยู่บ้างในบางช่วง แต่ภาพรวมนะคะเรามองว่าหนังเรื่องนี้สนุกนะ เพราะว่าหนังเนี่ยมีการเล่าแนวคิดแล้วก็แง่คิดออกมาได้น่าสนใจมากๆ ซึ่งนักแสดงนะคะที่เราอยากยกให้เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้มากที่สุดเลยก็คือ สกาเลต โจแฮนสันนั่นเองค่ะ ตัวสกาเลตนะคะสามารถแสดงบทบาทตัวละครนำอย่าง Lucy ออกมาได้ดีทั้งในช่วงก่อนปลดล็อกแล้วก็ช่วงที่ปลดล็อกสมองแล้วนะคะ บอกเลยว่าเธอเนี่ยเหมือนตัวแบกของเรื่องเลยล่ะค่ะ และอีกจุดที่ชอบมากๆเลยก็คือตอนจบนะคะที่เปิดให้เราคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Lucy กลายเป็นอะไรกันแน่ ก็ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ เราก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าบรรยากาศของหนังเนี่ยเป็นยังไงก็ลองหาหนังเต็มมาดูกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนสุดท้ายนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า